ที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เพื่อนได้มีการเปิดรับสมัครนะคะ ฝึกอบรมหลักสูตรการเชื่อมอาร์คโลหะนะคะ ด้วยมือชิ้นงานต่อฟิลเล็ตตามมาตรฐานสากล อบรมฟรีเช่นเดียวกันค่ะบ่มีค่าใช้จ่ายคันฝึกจบนะคะ มีวุฒิบัตรรับรองให้นำค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะในเรื่องของการเชื่อมอาร์คโลหะโดยชิ้นงานต่อฟิลเล็ตตามมาตรฐานสากลนะคะ คุณสมบัตินะคะคล้ายกันเลยกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ สิบแปด ปีขึ้นไป และก็ต้องมีประสบการณ์นะคะด้านงานเชื่อม หรือว่างานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เป็นผู้ที่มีร่างกายบ่เป็นอุปสรรคต่อการฝึก สามารถเข้ารับการฝึกอบรมได้นะคะ โดยอบรมในเทื่อนี้บ่มีค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่าอบรมฟรีนั่นเองจำนวน สาม มื้อเท่านั้น สมัครได้ตั้งแต่มื้อนี้นะคะ จนฮอด สิบ ธันวาคม เพิ่นมีโควตาได้เพิ่นรับแค่สิบคนเท่านั้นนะคะ โดยกำหนดการฝึกก็ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า และก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูใครที่สนใจตอนนี้เบิ่งหน้าจอเลยค่ะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาได้เลย เป็นการสมัครแบบออนไลน์นะคะ โดย สำหรับใครอยากไปเบิ่งเรื่องข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะไปเบิ่งที่แฟนเพจ Facebook นะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำภู หรือว่าสิโทรสอบถามรายละเอียดนะคะ ก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าอยากเข้าไปถามโดยตัวเจ้าของเอง ก็สามารถไปได้นะคะ ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ